ท้ายมีดหรือยัง อ่า สวัสดีตอน เย็นๆครับ วันตอนนี้ก็สี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะครับสี่โมงครึ่งกว่าแล้วนะครับ <laughs> ยังหนาวอยู่เลยครับโอ้โหวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรลำปางหนาวมากเลยครับนะ ตั้งแต่เช้ามานะครับโอ้โหความหนาวเนี่ยไม่ไม่ลดอุณหภูมินี่ไม่เพิ่มขึ้นเลยครับนะ ยิ่งซ้ำร้ายตอนบ่ายๆเนี่ยโอ้โหลมกันโชกนะครับลม ลมแรงด้วยครับโอ้โหยิ่งหนาวครับ ที่ร้านผมเนี่ยตรงฝั่งตรงข้ามร้านผมนี่เป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำวังนะครับแล้วช่วงโค้งของแม่น้ำพอดีครับลมตีมาเข้ามา หนาวมากเลยครับวันนี้นะ ทำงานไม่ได้เลยครับมือนี่แข็งเลยโอ้โห จำเป็นต้องก่อไฟผิงนะครับนะก่อไฟผิงนะครับเนี่ยครับเนี่ย ก่อไฟผิงก็ยังเอ่อให้ความอบอุ่นเนี่ยใส่แจ็คเก็ตฟีนเนี่ยทั้งวันเลยวันนี้นะ เสื้อหนาวธรรมดานี่เอาไม่อยู่นะครับเนี่ยครับผม ก็ทำมีดทำดาบอยู่เนี่ยครับเนี่ยนะครับตอนนี้เพราะว่า ไม่ได้ไปไหนร้านปิดนะครับร้านปิดนะ อันนี้ก็จะทำทำพญาดาบนะครับอันนี้นะดาบสลีกันชัยนะฮะอันนี้นะ เป็นดาบทรงเครื่องเนาะดาบทรงเครื่องกำลังประกอบนะฮะ กำลังประกอบเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ก็เสร็จละ แล้วก็ ส่วนของพี่ๆนะครับที่ตกค้างนะ ที่ยังไม่ได้ส่งก็พยายามก็จัดจัดของส่งพรุ่งนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากอะนะ ขายของสักนิดได้ไหม
ได้ครับ
นะ เออ วันนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่อะไร อันนี้มีดเหลา มีดเหลาลงอักขระของช่างแกะนะครับแล้วมาเหลาเนี่ยครับ เอามาเหลาพญาดาบนะเนี่ยครับ เอามาเหลาพญาดาบ อย่างว่าของดีของขลังนะครับ ต้องใช้ ต้องใช้ของ ต้องใช้ของเทียบเท่ากันครับ คือของที่ว่ามันมีศีลเท่ากันไงครับ <laughs> มีศีลเท่ากัน ถึงจะถึงจะเอามาทำทำทำได้นะครับ อันนี้เป็นฝักมันเนาะ นี่ฝักมันนะ เดี๋ยวจะแต่ง จะแต่งองค์ทรงเครื่อง ส่วนอันนี้นะครับเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาทีละตอน อันนี้นี่เป็นมีดทันโตะที่ที่ที่ทำขายอยู่ประจำนะนี่มีดทันโตะ อันนี้เป็น เป็นแบบคล้ายๆซามูไรสั้นครับ เป็นดาบนินจานะครับ คล้ายๆทันโตะนี่แหละเนี่ยนะ แต่ว่ามันยาวกว่านะครับ ยาวกว่า ยาวสิบสี่นิ้วนะครับ เนี่ยทันโตะนี่มันหกนิ้วเนาะ หกนิ้วนะ อันนี้นี่ทันโตะนี่ซามูไร ประเภท นินจานะครับเนี่ยนะนินจา ดาบนินจาว่างั้นเถอะนะ ดาบนินจาเขาจะ สั้นๆนะ สั้นๆ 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 คมๆ คล่องตัวนะฮะ ดาบ ล่าสังหาร ดาบสังหารนะครับ ผมทำออกมาสองเล่ม นี่ทำ อันนี้ อันนี้เล่มนี้ทำ ทำไว้นานแล้วครับ ทำไว้เป็น น่าจะสิบปีแล้วนะครับ และส่วนเล่มนี้ก็ทำขึ้นมาว่าจะทำคู่กันนะครับ ทีแรกว่าจะ เอาไปไว้ที่บ้านนะ เอาไปเอาไปโชว์ไว้ที่บ้าน แต่ว่าคิดไปคิดมามันสวย <laughs> เนี่ย มันสวย เป็นไม้เนี่ยครับ เป็นไม้ไอ้เขาเรียกว่าไม้ ไม้ชิงชันนะครับ นี่นะ ไม้ชิงชัน ไม้ชิงชัน อันนี้ก็ไม้ชิงชัน อันนี้ทำทำทำสีพ่นแลกเกอร์แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับ เนี่ยจะออกแบบนี้ครับ เป็นไม้ดำเลยนะครับ เนี่ย บาลานซ์ก็ บาลานซ์ก็ดีนะครับ เนี่ยนะ บาลานซ์ก็เทียบเข้ากับดาบ ดาบเมืองนะครับ อย่างว่านั่นแหละสูตร สูตรดาบเมืองนะฮะ ดาบเมืองผสมญี่ปุ่น ที่พิเศษที่สุดก็คือเนี่ยครับ ฝังตองด้วยนะ อันนี้นะ ซามูไรฝังตองนะครับ อย่าไปลองขามนะฮะ เนี่ยนี้นะ ครับผม อันนี้เป็น เป็น เป็นฝักไม้ชิงชันถักหวายอย่างดีเลยนะครับ นี่นะ อันนี้ฝีมือของป้าภาพนะครับ ป้าภาพเกจิอาจารย์ อ่าในในการทำทำหวายนะครับนี่นะทำหวายนะครับ อ่าฝีมือเหลาก็ของอ่าลุง ลุงนิ้วนะลุงนิ้วครับ ครับลุงนิ้วครับผมส่วนอันนี้ก็ ทำออกมาเยอะเหมือนกันอันนี้นะ เป็นพระขันนะครับพระขัน พระขันในเขาเรียกว่าพระขันอันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ อันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับพระขันเขาเรียกว่าพระขัน อ่าพระขันอ่าสลีกันชัยนะครับอันนี้นะ อ่าเดิมทีเนี่ยผมทำออกมานี่ดูดูลายไม้ชัดๆเลยครับนี่นะ ไม้พยุงนะครับ เดิมทีนี่ผมผมทำออกมาขายไงครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ตอกยันนะครับนี่นะตอกยันสลีกันชัยนะนี่นะ ตอกยันสลีกันชัยนะครับ เนี่ยครับพอดีผมทำมาหลายหลายความยาวหลายรุ่นนะครับ อันนี้สิบนิ้วเนาะสิบนิ้วสิบหกนิ้วนะ สิบเก้านิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบสามนิ้ว เผอิญเล่มยาวมันขายดีกว่าไงครับเล่มยาวขายออกเร็วกว่าราคาก็ค่อนข้างสูงและทีนี้พระขันสิบนิ้วเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เอาออกมาโปรโมทนะครับนะไม่ได้ออกมาให้ใครเห็นนะครับอันนี้ตอกยันสลีกันชัยสลาเอเลยนะครับเนี่ยนะครับ ตอกยันสลีกันชัยนะครับไม้ก็เป็นไม้พยุงนะครับอันนี้นะ เนี่ย ทีนี้มีมีอยู่เยอะครับมีอยู่ สามสิบสามเล่มนะทั้งที่ตอกยันและไม่ตอกยันที่ตอกยันมีอยู่ ฮะเจ็ดเล่มอ่าเจ็ดเล่มนะฮะ อ่าที่ตอกยันเนี่ยครับ ราคาพิเศษนี่ครับต้อนรับปีใหม่นะครับราคาปีหกสี่เนี่ยผมจะแบ่งให้แฟนคลับของผมเอาไปบูชานะครับเป็นสิริมงคลนะครับเอาไว้ป้องกันเพศภัยในบ้านนะครับ ก็ผมจะขายในราคา เท่าไหร่ สามพันสองร้อย บาทนะ รวมส่งนะครับนะ รวมส่ง สามพันสองร้อย บาทนะครับส่วนที่ไม่ไม่ได้ตอกตอกยันนะครับ ส่วนที่ไม่ได้ตอกยันเนี่ยนะผมจะขายในราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับนะใครสนใจก็ ใครอยากได้ของดีไว้ไว้กับบ้านกับ กับช่องนะครับ ก็สั่งมาได้นะครับ ตอกยันสลีกันชัยเนี่ยถ้าเป็นดาบเนี่ยผมขายหลายพันนะครับหลายพันนะห้าพันขึ้นไปนะเฉพาะตอกค่าตอกยันอันนี้ บทเต็มนะบทเต็มเลยนะนี่นะ บทเต็มเลยนะครับ อันนี้นะ อันนี้ อันนี้ลืมบอกไปนะครับ อันนี้เป็นตะปูทำมาจากตะปูสังฆวานรนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยครับ ตะปูสังฆวานรเนี่ยผมหลอมมานะครับ หลอมมาทำนะครับ อันนี้ผมจะขายช่วงเดียวพอนะครับ เนี่ยนะ ประมาณ ตีว่าประมาณสักสิบวันนะครับ พอละ ผมให้โอกาสสิบวันนะครับ สองอาทิตย์ อ่ะ นะ สองอาทิตย์ สิบสี่วันนะครับ ถ้าเลยสิบสี่วันนี่ นี่ป๊อปนี่ผมจะไม่ ไม่ขายละ นี่นะ ไม่ขายราคานี้ละ อันนี้แบ่งเมีย เมียเนี่ย ขยันขยอให้ ให้ลดราคานะครับ ที่จริงเนี่ยผมไม่อยากขายหรอกครับ อันนี้มันไปตอก เอาไปตอกยันเนี่ย สลาเอก็บ่นเหมือนกัน เพราะว่าตอกยากไงครับ เพราะว่ามันมีสันกลางนะครับ ตอกไปมันก็บองแบงไป <laughs> บองแบงมานะครับ ตอกยากนะ พวกนี้นะ ครับผม
อันนี้ราคา
อันนี้ก็ขายในราคา อ่า เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ว่าไง อ่า เนี่ย อันนี้ผมจะขายราคา สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย คู่นี้ห้าพันเนาะ คู่นี้ถ้า ถ้าซื้อคู่ไปนะ เอางี้ อ่า นักเลงจริง <laughs> ใจถึงพึ่งได้ อ่า ถ้าซื้อคู่นะครับ ผมจะขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะ
รวมส่งนะครับ
เอ่อ รวมส่ง ถ้าซื้อเล่มเดียวผมขายเล่มละ สองพันห้าร้อย อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ต้องว่าขายนะ แบ่งกันใช้นะ แบ่งให้แฟนคลับผมใช้นะครับ เนี่ยครับ เอ่อ อันนี้ก็แบ่งกัน นี่นะ อันนี้เป็นตะปูสังฆวานรนะ มันจะบอกตามตรงมันจะไม่แข็งเหมือนเหล็กแหนบเหล็กแบริ่งอะไร เพราะว่ามันเป็นเหล็กโบราณอันนี้นะครับ แต่ว่าใช้ได้นะ เหมือน เหมือนดาบโบราณนี่แหละนะ นะ ความแข็งมันก็ใน ในสมัยในยุคหนึ่งเนี่ย มัน มันก็คือแข็งในยุคของมันนั่นแหละ แต่ว่ายุคนี้มันเป็นเหล็กวิทยาศาสตร์ไงนะ เหล็กวิทยาศาสตร์มันสู้เหล็กวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นทันโตะนะ ยังมีอยู่นี่นะ ทันโตะก็ขายราคาเดิมแหละ พันหนึ่งร้อยบาทนะ ใคร ใคร ใครนี่ก็สั่งมา เนี่ยทันโตะ บอกเลย ครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตผิงไฟต่อไฟจะมอดแล้วครับผม ก็หนาว คืนนี้นี่หนาว หนาวแน่นอนนะครับ นี่นะครับ โอ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับ อ่า ส สวัสดีครับ